สวัสดีครับ วันนี้จะมา present E-Commmerce for Bakery ระบบขายสินค้าออนไลน์ประเภทเบเกอรี่นะครับ สมาชิกกลุ่มมีนาย Paphonthap ชานุวัฒน์นันทศิริ ปวส.2/3 เลขที่ 8 ครับ
นายธนาเดช นาคสมบูรณ์ ปวส.2/9 เลขที่ 14 ครับ
อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ทิติรัตน์ นัยพัฒน์อาจารย์ที่ปรึกษาหลัก
อาจารย์สมาพร เย็นดี อาจารย์ที่ปรึกษาร่วม
วัตถุประสงค์โครงการ เพื่อพัฒนาเว็บไซต์การขายสินค้าออนไลน์ E-Commerce เพื่อให้คนที่สั่งซื้อเค้กสามารถเข้ามาสั่งซื้อสินค้าได้ เพื่อให้ผู้ที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้จริง เพื่อผู้ที่เข้ามาสามารถเลือกซื้อสินค้าภายในเว็บ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ สามารถนำเสนอข้อมูลสินค้าอย่างหลากหลาย สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าและกลุ่มผู้ใช้บริการ การนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้สร้างผลกำไร สามารถเลือกซื้อสินค้าได้อย่างง่ายผ่านทางเว็บไซต์
ขอบเขตการศึกษา 1 ส่วนของสมาชิก 1.1 ระบบสามารถสมัครสมาชิกได้ 1.2 ระบบสามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบและล็อกเอาท์ออกจากระบบได้ 1.3 ข้อมูลการสั่งซื้อสินค้าต่างๆ 1.4 ชำระเงินรวมยอดอัตโนมัติ 1.5 สมาชิกสามารถเรียกดูใบเสร็จได้ 2 ส่วนผู้ดูแลระบบ 2.1 จัดการข้อมูลของลูกค้า 2.2 จัดการข้อมูลของสินค้า 2.3 ตรวจสอบวิธีการชำระเงินของลูกค้า 2.4 สามารถออกใบเสร็จรับเงินได้
เครื่องมือที่ใช้พัฒนาโปรแกรม 1 โปรแกรม Adobe Dreamweaver CS5 ใช้ในการออกแบบหน้าเว็บไซต์ 2 โปรแกรม Adobe Photoshop CS6 ใช้ในการตัดต่อรูปภาพและออกแบบโลโก้ 3 โปรแกรม XAMPP ใช้ในการจำลองเซิร์ฟเวอร์ 4 โปรแกรม PHP ใช้ในการพัฒนาระบบเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ 5 โปรแกรม phpMyAdmin ใช้ในการจำลองเซิร์ฟเวอร์ 6 โปรแกรม Microsoft Visio ใช้ในการเขียน
ลิงก์การนำเสนอเว็บไซต์นะครับ
นี่ก็คือหน้าเว็บไซต์ของกลุ่มผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสมัครสมาชิกให้ดูนะครับ ใส่ชื่อตามที่จะสมัครเลยครับ แล้วก็นามสกุล แล้วก็วันเกิดนะครับ แล้วก็เพศ แล้วก็เบอร์โทรครับ แล้วก็ Gmail ครับ แล้วก็ที่อยู่ครับ แล้วก็ใส่ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านครับ กดสมัครสมาชิก ตอนนี้สมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ ของเราจะมีหน้าโชว์สินค้าก่อนหนึ่งหน้าครับ แล้วก็ดูสามารถเลือกดูสินค้าเพิ่มเติมได้ครับ นี่คือสินค้าของร้านนะครับ แล้วก็หน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ และสินค้าสามารถเลือกได้3ชนิดครับ คือคัพเค้กครับ แล้วก็บราวนี่ แล้วก็ เค้กนะครับ เค้กจะมีหลายอย่างมากครับ มีให้เลือกได้หลากหลายครับ และส่วนต่อไปวิธีการชำระเงินนะครับ มีวิธีการชำระเงินคือเลือกสินค้าที่คุณต้องการโดยคลิกปุ่มสั่งซื้อ เมื่อเลือกสินค้าครบแล้วให้คลิกปุ่มสั่งซื้อสินค้า ในตะกร้าสินค้ากรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนจากนั้นคลิกปุ่มยืนยันการสั่งซื้อครับ แล้วก็ชำระค่าสินค้าและบริการสามารถดูวิธีการชำระเงินได้ที่นี่ครับ แจ้งการชำระเงินผ่านทางเว็บไซต์ แจ้งชำระเงิน เมื่อทางร้านตรวจสอบ รายการชำระเงินเรียบร้อยแล้วจะจัดส่งสินค้าให้ทันทีนะครับ นี่ก็วิธีการชำระเงินครับ แล้วก็นี่คือ ช่องทางการชำระเงินนะครับ มีทางธนาคารไทยพาณิชย์ครับ แล้วก็กสิกร หรือช่องทางการชำระเงินทางออนไลน์นะครับ True Money Wallet ครับ วิธีการชำระเงินคือคุณลูกค้าสามารถชำระสินค้าได้โดย โอนเงินผ่านตู้ ATM โอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง 3. ชำระเงินปลายทางครับ หรือ เมื่อทำการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แจ้งพนักงานที่เคาน์เตอร์ เพื่อยืนยันการชำระสินค้านะครับ แล้วอันนี้คือ ติดต่อข้อมูลภายในร้านนะครับ ติดต่อทางเรานะครับ ก็มีบริษัทชื่อ K&T Bakery จำกัดครับ ที่อยู่ แล้วก็วันที่เปิดทำการคือวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลาเปิดทำการคือ 8 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็บริการหลังการขายตามเบอร์โทรเลยครับ แล้วก็เบอร์โทรนี่นะครับ แล้วก็มี Facebook แล้วก็ LINE ครับ เราจะมาลองซื้อสินค้าให้ดูนะครับ คือ ถ้าเราจะเลือกซื้อสินค้าชิ้นนี้เราก็กดเข้าไปครับ แล้วกดเพิ่มเข้าตะกร้าครับ เราก็ดูว่าชำระเงินเท่าไหร่ แล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อครับ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขาให้กรอกเลยครับ พอกรอกเสร็จข้อมูลเสร็จก็กดยืนยันการสั่งซื้อครับ อันนี้ก็บันทึกข้อมูลการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือหน้าของสมาชิกนะครับ ไปดูหน้าแอดมินนะครับ นี่ก็จะมีตะกร้า ถ้าเรากดสั่งซื้อแล้วมันจะมาอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะไปหน้าแอดมินนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ครับ เข้าสู่ระบบแอดมินเรียบร้อยนะครับ นี่ก็หน้าของแอดมินครับ แอดมินสามารถจัดการระบบได้นะครับ คืออันนี้มีสมาชิก แล้วก็สมาชิกที่มีคนสมัครในเว็บไซต์เรานะครับ แล้วก็มีสินค้าของภายในร้านที่สามารถแก้ไขได้และลบได้นะครับ เพิ่มสินค้าได้ แล้วมีคำสั่งซื้อนะครับ ว่าสมาชิกสั่งซื้อโดยวันไหนแล้วมั่ง มีกี่อย่างครับ แล้วก็ จัดการคำสั่งซื้อ รอการชำระ ค่าสินค้านะครับ แล้วก็ชำระค่าสินค้าเรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการจัดส่งนะครับ ส่งถึงผู้รับเรียบร้อยแล้ว การสั่งซื้อสินค้าถูกยกเลิกนะครับ แล้วก็จัดการผู้ใช้ จัดการผู้ดูแลระบบ สามารถเปลี่ยนอีเมล หรือแก้ไขหรือลบ ได้นะครับ แล้วก็จัดการสมาชิก เราสามารถลบสมาชิกออกได้หรือแก้ไขข้อมูลของสมาชิกได้ครับ แล้วก็จัดการสินค้า สามารถเราเปลี่ยนประเภทของสินค้าได้ครับ หรือลบหรือเพิ่มประเภทสินค้าได้ครับ แล้วก็จัดการแบรนด์สินค้าเพิ่มหรือลบได้นะครับ แล้วก็จัดการสินค้าครับ สามารถลบสินค้าหรือเราจะเพิ่มสินค้าหรือแก้ไขข้อมูลสินค้าได้นะครับ แล้วก็อื่นๆ มีจัดการสไลด์โชว์นะครับ นี่คือสไลด์โชว์ของเว็บทางเว็บของเรานะครับ แล้วก็การตั้งค่าเว็บไซต์ นี่คือการตั้งค่าเว็บไซต์ครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามใจเราเลยครับ แล้วคือกลับไปหน้าผู้ใช้นะครับ นี่กลับไปหน้าผู้ใช้นะครับ เว็บเราก็มีเท่านี้ครับ นี่นะครับเว็บไซต์เรา
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณท่านคณะกรรมการครับผม